Start Record โอเค สวัสดีครับ นักเรียนครับ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของการ เซฟไฟล์ภาพเป็น PDF นะครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนจะต้อง เปลี่ยนตั้งชื่อภาพนะครับ โดยพิมพ์ตัวเลขอยู่ข้างหน้านะครับ หรือ พิมพ์ชื่อเป็นตัวเลขก็ได้ เปลี่ยนชื่อเป็นหน้าปกมาเป็นหน้าหนึ่งคำนำหน้าสองสารบัญหน้าสาม นะครับ ใส่เลขข้างหน้านะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้มันเรียงลำดับ เวลาเราไปแปลงไฟล์มันจะเรียงลำดับให้อัตโนมัตินะครับ สมมติครูเอาภาพนี้นะครับ สมมตินี้ภาพนี้สามภาพนี้เป็นภาพ แฟ้มของเรานะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ไปที่ Google นะครับ แล้ว search คำว่าแปลง ภาพ แปลงภาพเป็น PDF นะครับ search อย่างนี้นะครับ แปลงภาพเป็น PDF นะครับ ค้นหาครับ เสร็จแล้วเว็บนี้ครูใช้ประจำนะครับ Love I Love PDF นะครับ เป็นเว็บฟรีนะครับ เข้าไปเลยนะครับ I Love PDF เนี่ยครับ แล้วมันก็จะให้เราเลือกรูปภาพครับ คลิกตรงเลือกรูปภาพในเครื่องของเรานะครับ คลิกปุ๊บ มันจะมาอย่างนี้ครับ เราก็ไปโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ภาพไว้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็ลากครอบทั้งหมดเลยครับ อย่างนี้นะครับ หรือกด ภาพแรกแล้วกด shift ค้างไว้แล้วกดภาพสุดท้ายนะครับ มันก็จะเลือกทั้งหมด หรือ Ctrl A Ctrl A ก็เลือกทั้งหมด หรือลากลากอย่างนี้ครับ นะครับ แล้วก็คลิกคำว่า Open ครับ Open Open เสร็จมันก็จะเรียงตัวอย่างให้ดูนะครับ เรียงตัวอย่างให้ดูแบบนี้ เสร็จแล้วตั้งค่าตรงนี้ครับ เป็นแนวตั้ง อันนี้โปรแกรมมันจะตั้งอัตโนมัติ ขนาด เอ สี่ นะครับ ขอบไม่มีขอบนะครับ ไม่มีขอบ เสร็จแล้วก็คลิกคำว่าแปลงเป็น PDF ครับ ปึ๊บ รอสักครู่นะครับ แล้วแต่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเน็ตเร็วมันก็จะเสร็จเร็วนะครับ ถ้าเน็ตช้ามันก็จะช้า รอแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อนักเรียนแปลงเป็น PDF แล้ว กรณีที่เราจะเอาไปร้านปริ้นเข้าเล่มอะไรเงี้ย เราก็ ส่งไฟล์ PDF ให้เขาเลยนะครับ แล้วก็ปริ้นให้เขาปริ้นเอานะครับ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วก็คลิกคำว่าดาวน์โหลด PDF ตรงนี้นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดถ้าเป็น Google Chrome มันก็จะดาวน์โหลดมามาไว้ตรงนี้นะครับเราก็ คลิกขึ้นมาเพื่อไปหาไฟล์ว่าอยู่ไหนนะครับ คลิกขึ้นมาปุ๊บ ก็ไปหาคำว่าแสดงโฟลเดอร์นะครับ ในโฟลเดอร์หรือภาษาอังกฤษ show ภาษาอังกฤษคือ show folder นะครับ show folder ภาษาไทยแสดงโฟลเดอร์ คลิกเข้าไป มันก็จะได้ไฟล์ ชื่อไฟล์ที่ได้ก็คือชื่อไฟล์แรกนะครับชื่อไฟล์แรกของเราคือปกเห็นไหมมันก็จะเป็นชื่อนี้แต่ว่าภาพที่มาก็คือภาพทั้งหมดอ่ะคุณดับเบิลคลิกดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นไฟล์ PDF แบบนี้ครับเนี่ยครับมันก็จะเรียงหน้าอย่างนี้นะครับให้มีสามหน้านะครับ อันนี้ นี่เป็นสามหน้านะครับ ก็จะเสร็จสิ้นนะครับเราก็ เอาไฟล์นี้ส่งงานครูหรือถ้าจะไปปริ้นที่ร้านปริ้นก็เซฟไป อัพขึ้นขึ้น Google Drive หรือเซฟใส่แฟลชไดรฟ์ไปให้ร้านเขาปริ้นให้หรือเราปริ้นให้ร้านแล้วก็ให้ร้านเข้าเล่มให้นะครับกรณีที่เข้าเป็นเล่มนะครับเข้าแฟ้มให้นะครับ ก็จะเสร็จพิธีเดี๋ยวคุณจะ Copy ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ นี้อ่า เราก็เก็บไว้ในที่เดียวกันกับรูปภาพก็จะดีครับมันงานจะได้ไม่หายนะครับครับก็ประมาณนี้ครับขั้นตอนของการ บันทึกไฟล์เป็น PDF นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ